โอ้เบลเลอร์เลยไหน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 มะเขือ
นี้มะเขือก็
เปาะแปะกระเทาะหน้าแว่น
เอ่อ ถอยหลังระวังล้มนะ
เออพ่อขาแม่มีคำถามค่ะ เอ่อธุรกิจครอบครัวที่แม่เห็นส่วนใหญ่มันก็จะแบบมีเคล็ดลับในในครอบครัวอย่างเช่นทำก๋วยเตี๋ยวแต่ละบ้านก็จะมีเคล็ดลับเป็นของตัวเองร้านข้าวมันไก่ดังๆก็จะมีเคล็ดลับเป็นของตัวเองทีนี้ถ้าในกงสีเขามีเคล็ดลับกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วมันต่างกันยังไงกับเรื่องของความลับอะค่ะ
เคล็ดลับเป็น
เคล็ดลับกับความลับ
เคล็ดลับเป็นสิ่งที่มันเอ่อมันพัฒนาอันนี้เก็บได้ เก็บได้ละเอาไป
ชุบไข่
เอาไปชุบไข่อ่าอันนี้เก็บ
เอายำไหมคะยำ
เก็บไว้อีกหน่อยหนึ่ง
พ่อตอบคำถามแม่ก่อน
อ๋อโอเคก็อันนี้ก็อันนี้ก็ใหญ่
ไม่ใช่อ่ะพ่อตอบก่อนสิ
โอเค อ่าคำถามก็คือเคล็ดลับกับความลับ ก็เคล็ดลับก็คือสิ่งที่ธุรกิจครอบครัวค้นพบโดยการสั่งสมอาจจะสั่งสมเป็นเป็นรุ่นต่อรุ่นมาอันนี้ก็เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวแม่ยำให้
อ่าก็สั่งสมตัวองค์ความรู้ขึ้นมาเคล็ดลับเนี่ยมันก็คือถ่ายทอดกันในครอบครัวแล้วก็ถึงเวลาก็ ไม่เปิดเผยกับคนอื่นนะแล้วก็เอ่อแล้วก็เอ่อส่วนความลับมันก็คือสิ่งที่คล้ายๆกันกับกับเคล็ดลับเพียงแต่ว่าบางทีความลับเนี่ยมันมันเป็นเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่เคล็ดลับไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเช่นความลับในทางการเงินความลับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวความลับเรื่องสุขภาพนะแล้วก็
ลูก อืม
แต่เชื่อไหมว่ามันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยคือกฎหมายว่าด้วยความลับทางการค้าใช้มาตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้าหลายคนจะเข้าใจว่าความลับเนี่ยมันเป็นความลับทางการค้าหมดหรือ trade secret ซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยความลับทางการค้าของไทยหรือ trade secret law เนี่ยเขาก็กำหนดไว้ว่าอะไรที่เป็นความลับที่กฎหมายคุ้มครองและมีโทษทางอาญาถ้าใครไปใช้โดยละเมิดเนี่ยนะ ก็ กับกฎหมายกำหนดด้วยว่าอะไรที่เป็นความลับที่ที่ กฎหมายคุ้มครองเนี่ยหนึ่งจะต้องมีการกำหนด โดยการระบุเฉพาะเจาะจงว่าอันนี้คือ ข้อมูลลับสองจะต้องมีผู้ควบคุมข้อมูลนี้ในวงจำกัดจะมาอยู่กับคนหลายสิบคนไม่ได้ สามองค์ประกอบสำคัญเลยต้องมีกระบวนการเข้าถึงข้อมูลนี้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลลับ สามเงื่อนไขต้องมีมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับคดีที่เคยขึ้นศาลเนี่ย ข้อมูลรายชื่อลูกค้า customer database นายจ้างคิดว่าเป็นความลับทางการค้าที่กฎหมายคุ้มครองและมีโทษทางอาญาลูกจ้างออกไปอยู่กับคู่แข่งเอารายชื่อลูกค้าไปด้วย
อืม
อ่านายจ้างฟ้องและนายจ้างก็แพ้นะเพราะนายจ้างเข้าเข้าใจผิดเพราะนายจ้างไม่ได้ทำให้รายชื่อลูกค้านี้มันเป็นความลับที่กฎหมายคุ้มครอง
ฮะ
ซึ่งจะต่างจากเคล็ดลับเห็นไหมเคล็ดลับอย่างเช่น know how how to
ใช่ค่ะ
อ่าอะไรเงี้ยอ่าส่วนรายชื่อลูกค้ามันเป็น know who มันไม่ใช่ know how ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อ๋อเราก็ต้องไปเข้าระบบให้แบบให้มันเป็นความลับตามที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมคะ
เราเราเราก็ต้องทำให้เราก็ต้องทำให้ ใช่เราก็ต้องทำให้ตัว ตัวอ่า ตัวข้อมูลนั้นที่เราคิดว่ามันเป็นข้อมูลลับเช่น
รายชื่อลูกค้า
สูตรการผลิตเช่นการคิดคำนวณต้นทุน เช่นโน้ตฮาวต่างๆจะทำให้เป็นความลับก็ identify มันว่ามันคือเรื่องอะไร
อืม
แล้วก็จากนั้นก็ กำหนดตัวผู้ควบคุมเช่นตำแหน่งนี้ รู้แค่สองตำแหน่งนะเช่น ซี อี โอ ซี เอฟ โอ อ่าแล้วก็กำหนดไว้เป็นหลักฐานก็คือเป็นนโยบายของคณะกรรมการบริษัท top down ลงมาแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น Trade Secret Policy ไปกำหนดใน เอช อาร์ Policy ไประบุเพิ่มเติมในสัญญาจ้างงานให้พนักงานรู้ทั้งองค์กรแล้วก็กำหนดกระบวนการเข้าถึงเช่น ถ้าเป็น Hard Copy มันอยู่ที่ไหนตู้เซฟอยู่ในลิ้นชักใครถือกุญแจใครถือรหัสถ้าเป็น soft file จะต้องมีการพิสูจน์ตัวตนว่า จะต้อง verify ตัวเองยังไงใช้ password username อะไรประมาณนี้นะ
อ๋อโอ้ แม่เข้าใจมาตลอดเลยนะเนี่ยว่าข้อมูลลูกค้า เป็น
อันนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องทั่วไป
ความลับ ค่ะ
แต่กฎหมายออกมาเป็นเรื่องเฉพาะถึงเวลา
อื ม
เราจะป้องกันเราก็เอาเรื่องเฉพาะมาป้องกันไม่งั้นก็ไปใช้เรื่องทั่วไปเรื่องกฎหมายแพ่งก็เรื่องละเมิด
อ๋อ อือฮึ
เรื่องแรงงาน อาญามันก็มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเพราะมันต้องพิสูจน์
อ๋อ
แล้วก็ กฎหมายใหม่ที่เป็นกฎหมายเฉพาะมันเป็นเรื่องกฎหมายที่ออกมาแล้วมีโทษ ค่อนข้างรุนแรง
อืมโอเคเข้าใจแล้ว